สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธนัญชัยอัศดามงคล แพทย์เฉพาะทางด้านศัลยกรรมตกแต่งประจำโรงพยาบาลบางมดครับ คุณทิพวรรณถามว่า สวัสดีค่ะคุณหมอ ดิฉันอายุ สี่สิบห้า ปี อยากทราบว่าเหมาะสมที่จะทำศัลยกรรมดึงหน้าแล้วหรือยังคะ ครับ ก็เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับ จริงๆแล้วเรื่องของอายุเนี่ยเป็นแค่ตัวเลขนะครับ เราจะไม่สามารถบอกได้ว่าคนไข้อายุเท่าไหร่ที่เหมาะสมที่จะทำศัลยกรรมดึงหน้าหรือทำศัลยกรรมเกี่ยวกับความงามที่ใบหน้านะครับ แต่ว่ามันจะมีหลักการคร่าวๆก็คือเราต้องดูที่ความหย่อนคล้อยของใบหน้าเป็นหลักนะครับ อย่างถ้าเกิดว่ามาตรวจที่โรงพยาบาลนะครับหมอก็จะตรวจความหย่อนคล้อยของใบหน้าเนี่ยแบ่งออกเป็นสี่ สี่ part หรือว่าสี่ส่วนหลักๆนะครับ ส่วนแรกก็คือบริเวณหน้าผากนะครับ คือส่วนบนสุดก็คือบริเวณหน้าผากนะครับ ส่วนที่สองเขาเรียกว่าใบหน้าส่วนบนนะครับ ก็คือตั้งแต่คิ้วลงมานะครับบริเวณคิ้วหางตารอยตีนกานะฮะรอบดวงตาทั้งหมดแล้วก็ที่โหนกแก้ม อันนี้คือใบหน้าส่วนบนนะครับ ส่วนที่สามก็คือใบหน้าส่วนล่างนะครับ ใบหน้าส่วนล่างเนี่ยก็คือบริเวณร่องแก้มนะครับบริเวณร่องน้ำหมากบริเวณไขมันที่กระพุ้งแก้ม เหนียงที่บริเวณแถวคาง อันนี้ทั้งหมดนี่คือใบหน้าส่วนล่างนะครับ และส่วนที่สี่ก็คือบริเวณลำคอนะครับ ใบหน้าเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสี่ส่วนเลยนะครับ แล้วก็วิธีตรวจเนี่ยเราจะมีวิธีหลักการในการตรวจนะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวหมอให้เจ้าหน้าที่ ส่งเป็นรูปหรือว่าอาจจะทิ้งเป็นลิงก์ไว้ข้างล่างได้นะครับ ว่าวิธีการที่เราจะดูยังไงว่าความหย่อนคล้อยของใบหน้าเราอยู่ที่ระดับไหนนะครับ โดยระดับหรือเขาเรียกว่าการ grading ของความหย่อนคล้อยใบหน้าเนี่ยมันจะมีอยู่สี่เกรดด้วยกันนะครับ จริงๆแล้วเราสามารถตรวจคร่าวๆเองได้ก่อนนะครับ ว่าใบหน้าของเราเนี่ยแต่ละส่วนนะครับที่หมอบอกมีสี่ส่วนเนี่ยแต่ละส่วนเนี่ยมันมีความหย่อนคล้อยในระดับที่เท่าไหร่ หรือว่า grading ในระดับที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้จะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดครับว่าเราสมควรจะทำศัลยกรรมดึงหน้าหรือยังหรือว่าสมควรจะทำศัลยกรรมดึงหน้าในส่วนไหนนะฮะดึงหน้าผากหรือดึงหางตาหรือดึงหน้าส่วนล่างหรือว่าจะดึงคอ อย่างแรกสุดเราต้องวิเคราะห์ตัวเองก่อนนะครับว่าเรามีความหย่อนคล้อยในระดับที่เท่าไหร่นะครับมันไม่ไม่เกี่ยวนะฮะไม่เกี่ยวกับเรื่องของอายุนะครับบางคนอายุมากแต่ว่าความหย่อนคล้อยน้อย อันนี้ก็ยังไม่แนะนำให้ทำศัลยกรรมนะฮะแต่ถ้าเกิดความหย่อนคล้อยมากถึงแม้อายุจะน้อยเนี่ยการทำศัลยกรรมดึงหน้าก็จะเหมาะสมกับคนนั้นนะครับดังนั้นจากคำถามของคุณทิพวรรณนะครับว่า เราถ้าเกิดถามหมอว่าเราเหมาะสมที่จะทำศัลยกรรมดึงหน้าหรือยังอย่างแรกต้องลองวิเคราะห์ตัวเองฮะจริงๆแล้วสามารถมาตรวจที่โรงพยาบาลได้นะครับหมอก็จะทำการตรวจคล้ายๆกับที่เดี๋ยวหมอจะส่งวิธีการตรวจให้นะครับเราลองตรวจประเมินตัวเองคร่าวๆก่อนนะครับว่าความหย่อนคล้อยของเราในแต่ละบริเวณเนี่ยมันอยู่ในระดับที่เท่าไหร่นะครับ คร่าวๆนะฮะสมมติว่าเราตรวจแล้วเนี่ยความหย่อนคล้อยอยู่ในระดับที่มากที่สุดนั่นคือระดับที่สี่เนี่ยอันนี้นะฮะสำหรับหมอสำหรับทางการแพทย์ก็คือสมควรที่จะทำผ่าตัดศัลยกรรมดึงหน้าได้ในส่วนนั้นนะฮะเพราะว่าทำแล้วก็จะได้รับผลลัพธ์ที่ดีนะครับแต่ในทางกลับกันนะฮะถ้าเกิดว่าเรา grading แล้วเนี่ยอยู่ในแค่ระดับหนึ่งระดับสองเนี่ยอันนี้ยังไม่เหมาะสมในการทำศัลยกรรมนะฮะก็จะเหมาะสมในการวิธีอื่นนะฮะเช่นบำรุงผิวหน้าก่อนนะครับใช้เลเซอร์ช่วยหรือว่าวิธีอื่นที่ยังไม่ต้องผ่าตัดนะครับเช่น การฉีดโบท็อกซ์ฟิลเลอร์ การร้อยไหมนะฮะพวกนี้เป็นเขาเรียกว่า non invasive surgery คือยังไม่ถึงขั้นที่จะต้องผ่าตัด ก็เหมาะสมสำหรับความหย่อนคล้อยที่ยังไม่มากนะฮะส่วนความหย่อนคล้อยที่มากในระดับเกรดสามเกรดสี่ขึ้นไป อันนี้ถึงจะ การทำศัลยกรรมถึงจะมีผลดีนะครับได้รับผลดีแล้วก็เหมาะสมสำหรับคนนั้นนะครับก็เดี๋ยวหมอลองส่งลิงก์ให้นะครับว่าการ grading ฮะโดยเฉพาะที่โรงพยาบาลบางมดเนี่ยเราจะมีวิธีการนะฮะที่เราจะวัดความหย่อนคล้อยของใบหน้าของคนไข้ได้นะครับ เสริมให้อีกนิดนึงครับการวัดความหย่อนคล้อยหรือการ grading เนี่ยนอกจากมีข้อดีอย่างแรกก็คือเราจะรู้ตัวว่าเรามีความหย่อนคล้อยระดับที่เท่าไหร่เราจะเลือกวิธีการถูกว่าเราควรจะผ่าตัดแล้วหรือยังหรือไม่ควรผ่าตัดนะครับอีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อดีของการ grading นะครับอย่างใบหน้าอย่างที่หมอบอกนะครับเราจะมีแต่ละส่วนเนี่ยเราจะเกรดออกเป็นสี่ส่วนนะฮะความหย่อนคล้อยตั้งแต่ระดับที่หนึ่งถึงระดับที่สี่นะฮะ ข้อดีอันนึงก็คือว่าเราจะพอรู้นะครับว่าหลังจากการผ่าตัดแล้วเนี่ยมันจะมีการติดตามอาการอย่างเช่นก่อนผ่าตัดเราระดับที่สี่คือหย่อนคล้อยมากหลังผ่าตัดเนี่ยส่วนมากจะดีขึ้น หนึ่งถึงสอง เกรดนะฮะก็คือลงมาเป็นระดับสามหรือระดับสองได้อันนี้คือเราจะพอประมาณฮะพอประมาณผลลัพธ์ได้ว่ามันจะดีขึ้นระดับไหนนะโดยมากจะดีขึ้น หนึ่งถึงสอง เกรดแต่จะไม่สามารถดีขึ้นเป็นสามเกรดได้นะฮะยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นบริเวณหน้าผากนะฮะเกรดสี่ก็คือเรายังไม่ทันยักคิ้วไม่ทันทำอะไรเลยเนี่ยมีร่องนะฮะมีร่องหน้าผากที่ค่อนข้างชัดมากนะร่องลึกมากและชัดมากโดยเฉพาะเรายังไม่ยักคิ้วยังไม่ทำแสดงสีหน้าก็ขึ้นแล้วอันนี้คือเกรดสี่นะฮะดังนั้นเวลาเราผ่าตัดดึงหน้าผากนะครับเราก็สามารถทำให้จากเกรดสี่เหลือเกรดสามเกรดสองได้นะครับแต่ไม่สามารถทำให้เหลือเกรดหนึ่งได้คำว่าเกรดหนึ่งก็คือว่ายังไม่ทันยังไม่ทันยักคิ้วอะไรนะอยู่เฉยๆก็ร่องหายเลยคือเรียบเลยเรียบเหมือนคนอายุน้อยเลยอันนี้ทำไม่ได้ขนาดนั้นดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นการประมาณผลลัพธ์ได้ครับเช่นถ้าร่องลึกมากๆนะฮะผลลัพธ์ของการผ่าตัดดึงดึงในส่วนนั้นนะฮะจะไม่สามารถทำให้ร่องหายได้หมดนะฮะแต่เราจะทำให้ร่องมันจางลงนะทำให้ลึกน้อยลงได้นะอันนี้ก็คือข้อดีของการ grading นะฮะดังนั้นทุกคนนะฮะก่อนจะผ่าตัดนะฮะก่อนที่เราจะคิดจะทำศัลยกรรมโดยเฉพาะการดึงหน้านะฮะก็แนะนำต้องมาปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับหรือถ้าเราจะตรวจคร่าวๆที่บ้านนะครับก็เดี๋ยวจะมีวิธีการ grading หรือวิธีการตรวจใบหน้าให้นะครับว่าแต่ละส่วนของเราเนี่ยตอนนี้มีความหย่อนคล้อยในระดับที่เท่าไหร่แล้วเขาก็จะมีคำแนะนำให้นะครับโดยรวมนะฮะวิธีการตรวจนะครับหมอจะใช้เทคนิคก็คือเราจะดูความหย่อนคล้อยของตัวผิวหนังกับความหย่อนคล้อยของตัวกล้ามเนื้อที่มันสัมพันธ์กันนะฮะเพราะฉะนั้นการตรวจร่างกายในความหย่อนคล้อยของใบหน้าเนี่ยจะมีการที่ให้ทำแสดงสีหน้ายกอย่างเช่นการยิ้มนะฮะการยักคิ้วขึ้นนะฮะอันนี้เราเพื่อที่จะดูว่าเวลาเราการแสดงสีหน้าคือกล้ามเนื้อฮะเวลากล้ามเนื้อขยับเนี่ยตัวผิวหนังมันมีการขยับเกิดริ้วรอยมากขนาดไหนนะอันนี้จะเป็นการตรวจที่ดีที่สุดนะครับเพราะว่าเราจะตรวจได้ทั้งความหย่อนคล้อยของผิวหนังและความหย่อนคล้อยของกล้ามเนื้อด้วยนะครับก็ฝากคุณทิพวรรณนะครับสำหรับคำถามที่ถามหมอว่าอายุ สี่สิบห้า ควรจะทำศัลยกรรมหรือยังควรจะทำดึงหน้าหรือยังนะครับก็อยากให้คุณทิพวรรณลองนะฮะลองลอง grading ตัวเองก่อนนะครับว่าแต่ละส่วนของใบหน้าเนี่ยมีความหย่อนคล้อยระดับที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ ในแต่ละคนนะครับแต่ละส่วนอาจจะมีความหย่อนคล้อยไม่เท่ากันได้นะครับยกตัวอย่างเช่นบางคนนะฮะตัวใบหน้าส่วนบนคือบริเวณหางตาเนี่ยตรวจแล้วเนี่ยผมมีรอยตีนกาเยอะนะครับมีริ้วรอยเยอะเวลายิ้มก็มีทั้งถุงใต้ตานะฮะหนังตาก็ตกอันนี้คือความหย่อนคล้อยระดับสี่นะแต่เขาอาจจะในคนคนเดียวกันนะครับเวลาตรวจความหย่อนคล้อยที่บริเวณอื่นอาจจะไม่ได้ความหย่อนคล้อยสี่หมดก็ได้ครับบางคนนะฮะบริเวณรอบตาเนี่ย ใบหน้าส่วนบนความหย่อนคล้อยระดับสี่แต่ส่วนล่างระดับสองนะฮะส่วนบนระดับหนึ่งเลยก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรา grading เสร็จเนี่ยเราจะรู้แล้วว่าโอเคปัญหาของเราจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ส่วนไหนนะครับเราก็ทำศัลยกรรมเฉพาะส่วนนั้นส่วนอื่นอาจจะไม่ต้องทำก็ได้ส่วนอื่นถ้าเกิดความหย่อนคล้อยน้อยก็เป็นวิธีอื่นไปเช่นเราจะไปบำรุงผิวนะฮะ ใช้เลเซอร์ช่วยหรือเป็นวิธีที่ไม่ต้องผ่าตัดได้นะครับ